สาวกหมูสามชั้นต้องไม่พลาดเมนูนี้ค่ะ หมูสามชั้นตุ๋นซีอิ๊ว
วันนี้
ทำไม่เยอะนะคะ ใช้หมูสามชั้น 600 กรัมค่ะ หั่นเป็นเต๋าใหญ่ ๆ เลย แล้วก็หั่นขิงเป็นแว่นๆ
ต้นหอมหั่นครึ่ง
ใส่น้ำมันหมูลงไปนิดนึงนำหมูสามชั้นหั่นเต๋าลงไปนาบกับหม้อค่ะ พลิกกลับไปกลับมาเสร็จแล้วตักขึ้นพักไว้ค่ะจากนั้นให้เพื่อนๆนำต้นหอมหั่นครึ่งวางเรียงลงไปก็ตามด้วยขิงหั่นแว่น
หลัง แล้ว นำหมูสามชั้นจัดวางเรียงลงไป
หลังจากนั้นก็ตามด้วยสามเกลอประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ
ปรุงรส
ด้วยซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ซีอิ๊วดำหวานอีก 1 ช้อนโต๊ะน้ำเปล่าลงไป
เติมน้ำ
1,000 ml แล้วตามด้วยเกลือป่น
เสร็จ
1 ช้อนชาดอกจันเพิ่มกลิ่นสัก
ใส่
1 ดอกก็พอค่ะ แล้วก็ผงอบเชยแค่นิดหน่อยเพื่อนๆไม่ต้องใส่เยอะท้ายด้วยน้ำตาลทรายแดงอีก
ตบ
2 ช้อนโต๊ะคนให้เข้ากันนะคะ เสร็จปุ๊บเราก็ปิดต้มไปประมาณ
ฝา
10-15 นาทีจนเดือดปุดๆและฟองขึ้นเราก็ตักฟองทิ้งนะคะก็ปิดฝาตุ๋นไปอีก
แล้ว
55 นาทีเสร็จแล้วก็เปิดออกมานานน้ำงวดลงเยอะเลยค่ะเพื่อนๆปิดเตาไฟและปิดฝาหม้อค้างคืนไว้ตื่นเช้ามาเปิดฝาหม้อออกดูเห็นไขมันลอยล่องไหมคะ
ตุน ค่ะ
ให้เราไปกรองไขมันออกไปเลย แล้วก็นำแต่น้ำซุปนะคะ มาตุ๋นกับหมูสามชั้นอีก 30 นาทีก็จะได้หมูสามชั้นตุ๋นซีอิ๊วที่อร่อยมากๆ
เรา
นุ่มละลายในปากและไขมันไม่เยอะด้วยค่ะ เพราะเราตักทิ้งไปเกือบหมดแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็โรยหน้าด้วยต้นหอมนิดหน่อย
ทานด้วยกันค่ะทุกคน